อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับผมช่อง YUT Studio นะครับผมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปถ่ายมันเป็นงานเกษียณอายุราชการของโรงเรียนผม ซึ่งวันนี้ผมเป็น production ผมก็จะต้องเอาแบบเอากล้องเอาอะไรไปที่ต้องแต่งชุดนักเรียนเพราะว่าวันนี้ผมไปโรงเรียนและมันจะเริ่มงานตอนประมาณสี่โมงเย็น และเราก็จะแบบเตรียมกล้องเตรียมอุปกรณ์ไปและใส่ชุดนักเรียน โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะมาหาท่านผู้ชมเอารองเท้าก่อน
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายตอนนี้ก็รอแขกมานะครับแล้วเราก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนี้เราก็กำลังจะไปหามุมนะครับเพื่อหามุมที่จะแบบ ถ่ายอะไรให้มันชัดๆชัดเจนนะครับ
I found paradise in you. I don't care what we've been through. We never even have to leave this room. I found paradise in you.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราได้มาอยู่ที่นอกโรงเรียนแล้วนะครับผมซึ่ง ข้างในเขากำลังจัดงานนะครับแต่เรา ก็ กำลังจะถ่ายเสร็จอ้าวกล้องโฟกัสโอเคครับท่านผู้ชม ก็เวลานี้เป็นเวลาประมาณเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่หน้าโรงเรียนครับผม เนี่ยครับชื่อโรงเรียนว้าวก็ยอดนี่กระเป๋ากล้องก็ตอนนี้ก็ดูครับถนน มันเจ๋งมากเลยก็ครั้งแรกครับเป็นประสบการณ์ของผมซึ่งได้มาถ่าย production ที่โรงเรียนก็ โอเคครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ
The sands of Barcelona. Anywhere that we can go. My people say. My people say. Cause I found paradise in you. I don't care what we've been through. We never even have to leave this room. I found paradise in you.